ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องเกษตรโซลูชั่นเกษตรติดเทอร์โบเช่นเคยนะครับโอ้วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs>
ที่ห้วยหลัง
ห้วยหลังบ้าน
อำเภอ
ตำบลอำเภอลานสัก
ลานสักยังอยู่อุทัยธานีครับเรามาเยี่ยมแปลงของใครพบกับเจ้าของแปลงกัน
อ่า อ่า นี่คือตำบลระบำ
เอาพี่สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเอาพี่ยืนใกล้กันหน่อยโอ้ยพระเอกกับนางเอกเรามา
<laughs>
เอาคุณพี่แนะนำตัวนิดนึง
จ้าพี่ชื่อบังออนค่ะ
พี่ชื่อบังออนกับคุณพี่
พิทยานครับ
พี่สายันนี่บอดี้การ์ดปะเนี่ย
ค่ะ
มีไอ้โม่งมีปืนเหน็บข้างหลังอะไรเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
<laughs> ได้ข่าวว่าพี่บังออนพี่สายันก็ปลูกพืชหลายอย่างมาก
ใช่ค่ะ
สารพัด
ทุกอย่าง
ทุกอย่างตรงไหนว่างไม่ได้เราจะเช่าปลูกให้หมดหรือยังไงพี่ <laughs> ข้าวโพด
ค่ะข้าวโพด
อ้อย
ข้าวโพดมี
อ้อยมันข้าว
มันมีอะไรอีกไหมข้าวอีก
จ้ะ
มีอะไรอีกหรือหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดละมีเนี่ย
สี่พืช
สี่พืช
เสร็จเราหมดเลย
ใช่เต็มตามตาม step เลย
ตาม step นะแล้วเห็นว่า
<laughs>
เราก็ยังติดตามเรื่องปรับปรุงดินแต่ยังไม่เคยปรับสักที
ใช่
ยังยัง
ยัง
ได้แต่ว่าเอาอะไรนะของคุณนกไปฉีดไปเฉิด
ของคุณนุกอะ
ปีก่อนใช่ไหม
ปีก่อนปีปีปีกายนี่แหละ
ปีกาย
อ่าก็เรียกปีก่อนปีกายนี่แหละ
อ่ะเดี๋ยวคุณพี่ยืนด้านหน้านึงผมจะได้แพนไปตรงให้เห็นไอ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 ต้นมันนิดนึงด้วยเมื่อกี้เราไปลานมันมาอ่ะพี่สายันใกล้ๆกับนางเอกเราหน่อย <laughs> เห็นว่าขุดไปแล้วรอบนึง
ใช่
เป็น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 มันที่ฉีด RI9 คุณนกเข้าไป
ใช่
ค่ะ
เป็นไงพี่ตั้งแต่เราเนี่ยไม่เคยฉีดมาก่อนพอเริ่มฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างที่รู้สึกว่ามันมันเปลี่ยนแปลงไหมนี่
ก็ ก็เปลี่ยนนะคะ
เหรอ
จ้ะแบบมันก็ดูเขียวดูทนแรงอะไรเงี้ยอ่ะ
อ๋อทนแรงด้วย
ค่ะ
อย่างของพี่เนี่ยที่บอกว่าเป็นระยองเก้าใช่ไหม
ใช่
ต้นตรงแหนวเลย
จ้ะ
มันทนกว่าเดิมเหรอหรือยังไง
มันก็ทนกว่าเดิมแล้วก็หัวมันก็จะจะดกกว่าเดิม
อืมต้องเราต้องฉีดบ่อยไหมอะ
พี่จะฉีดสองครั้งอะนะปีที่แล้วค่ะ
เหรอไม่ฉีดน้อยแท้ <laughs> แล้วเหรอเหรออ่ะรุ่นนี้สองครั้งเมื่อกี้เราไปถ่ายที่ลานมันมาแล้ว
ทดลองทดลอง ค่ะ
กี่ไร่พี่สายันที่เอาไปเมื่อกี้เนี่ยที่เราขุดไปไป
เจ็ดไร่ครับ
ไปโม่ไว้อะ
ประมาณเจ็ดไร่
เจ็ดไร่แล้วเราเราเรานับเป็นยังไงเป็นมันสดหรือมันแห้งที่มันได้กี่ตันเราเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ช่างเลยแล้วช่าง
ครับ
มันมันสดอะ
ช่างมัน มันมันสดได้สามสิบ
ค่ะเจ็ดไร่ได้สามสิบตัน
เจ็ดไร่ได้สามสิบตันเจ็ดสี่ยี่แปดสี่ตันกว่า
นะ
สี่ตันแน่นอน
โดนฝนนะเขาบ้างไหมรอบเนี้ยเห็นเขาบอกแรงเหลือเกิน
ยังเลยนี่ยังไม่ได้โดนฝนชุดนี้ยังไม่โดนฝนเลย
เหรอ
ยังไม่โดนเลยนะตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย
เหรอ
ยังเลย
และไอ้รุ่นที่ระยองเก้าที่เพิ่งขุดไปขายเนี่ยก็เจอแรงกับเขาไหมหรือว่ายังไง
ปีกายก็แรงดิปีกายอ่ะ
แรงหนักนี่ปีปีที่แล้วแรงมากนะ
อ่ะ
แรงมาก
แรงมากนะ
ก็เลยยังไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ใช่
อืมแล้วก็เราก็บำรุงไปแค่สองรอบ
ใช่
แล้วอันนี้เราจงท่อนพันธุ์ไว้ยังไงพี่ปลูกต่อ
ใช่ก็ไว้ปลูก
ใช่แปลงนี้เดี๋ยวก็เอาไว้เอาไว้ขยายพันธุ์
อ
ก็เหมือนืฝนยังไม่มาแล้วยังปลูกไม่ได้แล้วรอฝนมา
ม ครับ
แล้วค่อยตัดนี้ไปปลูก
ก็ไอ้ที่ตัดไปขายแล้วเนี่ยมันกี่เดือน
มัน
ได้ได้ขวบแหละ
ได้ขวบสิบสองเดือน
ขวบหนึ่งสิบสองเดือนอันนี้ก็จะจงไว้หน่อยนึงก็ข้ามปีไปหน่อยนึงเอาท่อนพันเนาะ
จ้ะอ่ะ
ใช่
อ๋อ แต่ใบยังสวยอยู่เลยพี่
ใช่
มันเป็นอะไรอ่ะมันดีหรือไง
อันนี้มันเดือนมีนามั้ง
อันนี้อันนี้ไม่ยังไม่ได้ขวบนะไอตัวเนี้ย
ยัง
เหรออ๋อที่เราจงไว้ไม่ได้ขวบ
อีที่ยังไม่ได้พูดเด็ก
ใช่นี่ยังไม่ได้ขวบเลย
ยังครับ
แล้วใบมันดูสดชื่นอยู่เลยมันไม่เห็นแล้งกุดเกิดเหมือนเพื่อนเขายังไง
ยังได้อยู่ ยังยัง
ยังยังยังดีอยู่
เดี๋ยวก็คงจะกุดแต่แรงกว่านี้
ถ้าไว้นานกว่านี้อาจจะกุดแล้วนะ เพราะไม่ได้บำรุงอะไรแล้วเนาะ
ยังยังยังตอนนี้ใช้ไม่ได้บำรุงอะไรแล้วปล่อยแล้ว
เอออันนี้ไม่บำรุงละเพราะว่าเราจะขุดแล้ว
อ๋อ จะขุดแล้ว
จ้ะ
ครับเอาแล้วเห็นว่าสั่งของคุณนกมาหลายรอบมากเอาไปทำอะไรพี่
นี่เนี่ยมาฉีดนี่ก็ฉีดไปรอบนึงแล้วเนี่ย นี่ก็ฉีดไปรอบนึงแล้วเนี่ย ฉีดไปรอบ
แล้วมัน
เอามาทำอะไรเอามาทำ
ไม่รู้ไงเห็นคุณนกบอกเดี๋ยวพี่บังออนสั่งอีกแล้ว มันสั่งไปกี่รอบอะพี่
เยอะอยู่นะ
ปีปีนี้สั่งไปสองรอบแหละ
เอาปีก่อนนู้นน่ะ
ปีก่อนนู้นก็
นับไม่ถ้วนไม่รู้อะไรเดี๋ยวก็
<laughs> หลายรอบเลย
มาอีกแล้วเดี๋ยวมาอีกแล้วเอาไปฉีดอะไรหมด
เอามาแล้วมันก็ฉีด
ฉีดหมดทุกอย่างเลย
ฉีดทุกอย่างอ่ะพี่มีอ้อยมีมันมีข้าวมีข้าวโพดอย่างเงี้ยมีก็ฉีดเออ
เออแสดงว่ามันต้องดีบ้างแหละ <laughs> ถ้า
ใช่เรามองดูแล้ว
ถ้าสั่งทีขนาดนั้น
อ่ามันมันบางทีมันก็เข้าตาเราก็
เข้าตาเนี่ย
ใช่
ก็คิดว่ามันมัน ที่เคยใช้มามันก็ว่าอ้าวตัวนี้เข้าตามากกว่าเงี้ย
เดี๋ยวเข้าตากรรมการ
<laughs> เข้าตากรรมการ
เอางี้ผมเห็นไอ้แปลงข้างๆพี่นี่แหละทำไมใบมันเขียวมันอย่างเงี้ย
นี่เนี่ย
มันไม่เหมือนเพื่อนนี่
ไม่เหมือนครับ
เพื่อนมันใบแห้งๆหน่อยช่วงนี้
ใช่
เราขอดูใกล้ๆหน่อยได้พี่
อ่ะ
นี่คือเขียวมันเนาะ
ค่ะเขียวมันนี่เขาเขาเรียกเขียวมันก็ก็มันไง
เขียวมันนะครับไม่ใช่เขียวข้าวโพด อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
น่าจะเดือนกว่าแล้วล่ะ
หนึ่ง หนึ่งเดือนนี่
เดือนนิดๆแล้วแหละ
หนึ่งเดือนเหรอ
ประมาณประมาณเดือนเดือนนิดๆนี่แหละ
แล้วทำไมใบมันก็โอ้โห ออกมาขนาดนี้ แรงๆอย่างเงี้ย
อ่ะ
ใช่
ฝนก็ไม่โดน
ยังยังไม่
ไม่ไม่ยัง
เอาแล้วทำไมพี่กล้าปลูกอ่ะฝนฝนก็ไม่มี
ก็ก็ที่พี่ตอนนั้นมันมีความชื้นไงก็เลยปลูกอืม
ตอนที่ปลูกยังมีความชื้นอยู่
มันไปได้ความชื้นจากไหนมาพี่
ความชื้นจากดินพี่นี่แหละ
เหรอ โอ้ย
แล้วพี่ก็ปลูกปลูกพอมันงอกมาแล้วก็ต้องฉีดตัวนี้เข้าไป
เหรอพี่เรามายืนข้างข้างล่างดีกว่าจะได้เท่าเทียมกัน <laughs> เดี๋ยวนะผมจะขอเออข้ามล่องไปฝั่งนี้
ต้องใช้ร่มช่วยพวกพี่เดี๋ยว มันจะมอง
อ่ะนี่จะได้อุ้ยไม่ได้มันเป็นเงา
เงา
ช่วยช่วยใช้ร่มช่วย
ผมยืนข้างเดิมดีแล้ว <laughs> บังล่มให้นางเอกเราหน่อย
อ่าด้วยมันเป็นนางเอกอะนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเลย
ไม่ใช่หน้าพี่บางออนก็ไปตรงมัน
อ่ะผมถามพี่หน่อยว่าปกติเราก็ปลูกมามากันกี่รุ่นกี่ปีแล้วมันสำปะหลัง
โอ้ทำเยอะเลยนะทำนานแล้วนะ
ทำหลายปี
ตั้งแต่จำความได้ท่อนพันติดหลังเรามาเลย
เยอะแล้วเยอะแล้ว
หรือไง
เยอะแล้วแต่ยังเคยทำแบบแบบธรรมชาติไงเรา
แบบแบบ แบบเดิมๆอ่ะ
อันเดิม
เราอยากเปลี่ยนแปลง
ๆนึกยังไงว่าต้องมาฉีดทางใบกับเขาเนี่ยพี่
ก็ก็ปกติก็ฉีดอยู่แล้วนะก็ก็ใช้หลายหลายตัวมาเงี้ยอ่าก็ฉีดอยู่แล้วนั่นแหละ
อ๋อ พี่พี่สายันลงมาเป็นกำลังใจให้พี่บังออนเขาหน่อยก็ได้
แต่ทีนี้ เขาดูในในช่องอะไรอะ
อืม
อืมทีนี้เขาเขาก็บอกว่า ตัวนี้ตัวนี้ดีอะไรเงี้ย พี่
ลองอยากลองผมเป็นคนชอบลอง
อ่าก็ลองลองอืม
พี่สายันก็อ่ะลองซะหน่อย
จ้ะ
เห็นคุณนกโม้แล้วเกิน มันฉีดแล้วมันเขียวมันใหญ่หรือมันยังไงพี่
ใช่
แล้วเนี่ยผมว่ามันหนึ่งเดือน ถ้าธรรมชาติมันจะใหญ่แบบนี้ไหมพี่
จะใหญ่ไหม
ใหญ่ไหม
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปดูแปลอีกแปลงหนึ่ง
มันน่าจะเป็นอย่างนี้อีกแปลงหนึ่งเล็กกว่านี้เหรอพี่
ก็อย่าง
หรือ
อีกแปลง
นี้แหละ
ทำทำน้ำไว้
ไอ้นั่นน้ำหยด
ทำใส่น้ำหยดไว้ลองจะลอง
อ๋อ
คือพันอะไรเงี้ย
และก็ อายุเหมือนกันหนึ่งเดือน
เท่ากัน
จะจะเล็กกว่านี้ป่ะ
ไม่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 เล็กวันเดียวกัน
ใช่ไหม
อืม
วันเดียวกัน
อ๋อแสดงว่า
ทีนี้หนึ่งเดือนยัง
เฉพาะมันก็มีหลายแปลง
หกยี่สิบสอง
เยอะเยอะ
โอ้โห
ก็วันนี้ยี่สิบเอ็ด
นะครับ
ก็เดือนพอดี
อันนี้คู่แข่งเปียร้อยไร่ นี่สายันพันไร่
<laughs> สายัน
จะลองจะลอง
สายันสองร้อยไร่
สองร้อยไร่เอาสายันสองร้อยไร่แล้วกันมากกว่าพี่เปียเท่าหนึ่งนะ
อ่ะ
เออพี่เปียต้องเตรียมตัวแล้วแล้วคู่แข่งอยู่แค่นี้เองนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เปีย
เดี๋ยวผมว่าจะไปว่างผมจะไปเที่ยวหาพี่เปียอยู่นะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาพี่เปีย
เออคู่แข่งอยู่ห่างกันสามสี่สิบโลเอง
เอาฝากฝากบอกพี่เปียไปเลยว่าเดี๋ยวจะไปหา
ถึงไหม
สู้กันละ
ประมาณสามสี่สิบโล
อ่า
ถ้าไปเส้นพี่มาเส้นนี้ปะ
เส้นห้วยคดที่ตัดเดี๋ยวตัดออกขวาเข้าไปอ่า
หนองผักบุ้งนี่นะ แวะหนองผักบุ้งมานะ
นั่นแหละ
อ่า
นิดเดียวเอง
นิดเดียวเอง
อ่าไม่ไกลไม่ไกล
สี่สิบโลประมาณเนี้ย
ไม่ไกล
อ่า
อ่าพี่เปียเตรียมตัวรับแขก
ผมว่าจะไปเที่ยวหาอยู่
พี่เปีย พี่เปียว่าโอ้
เออ แต่ตอนนี้ที่เท่าที่ผมมองไปก็มันสดชื่นดีนะ
ใช่ใช่ยัง
ทั้งทั้งที่อากาศแบบนี้นะ
อ่ายังสดชื่นอยู่
เขาว่าอุณหภูมิสี่สิบสี่แล้วพี่ เราจะรอดกันไหม
ใช่เลย
ก็ยังว่าอยู่เนี่ยอ่ะก็ลองฉีดนี่ไป
ลองดู
เออ
แต่ปีที่แล้วก็ร้อนนะ
ต้องฉีดนี่แบบช่วย
ร้อนมากนะ
ร้อน
ร้อนมาก
ปีที่แล้วก็แล้งที่เขาว่าน่ะไม่ได้ฝนกัน
แล้ว
ค่ะ
เขตอื่นของพี่เปียตกว่าเมื่อสองสามวันเนี่ย
ตกสิ
หนัก
ก็โดนพายุไป
แต่นี่ไม่ตก
นี่ไม่ตก
โดนไปคืนเดียวใช่ไหมมันมาคืนเดียว
คืนเดียวก็ยังดี
พายุ ล้มหมดเลยข้าวโพงข้าวโพดแถวๆนั้นอะ
อ่าใช่ใช่อ่า
แต่มันพี่เปียก็ยุบไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อยุบยุบคือแป้งยุบหรือ
อ่า ไม่มาต้นมันเอียง
เอ๊ะเลย
<laughs> ต้นมันใหญ่เกิน
คิดว่าคิดว่ามันได้น้ำเยอะไปแป้งหาย
แต่ทำมันรุ่นนี้ถ้าได้ผลอย่างนั้นสักรุ่นนะโอ้โหสวยเลย
ต้นต้นมันล้มไป
ใช่ใช่ ของแกสามเดือนได้ฝน ได้ฝนเมื่อวันก่อน
อ่า
ก็มีแนวโน้มจะสูงอยู่
อันนี้หนึ่งเดือนยังไม่ได้ผลเลย
อ่าก็เป็น
ก็สดใสมาก
ลองดู
เป็นความโชคดีของคนที่โดนลายแดงลง ฝนมาช่วยพอดี
ใช่ใช่
<laughs> ฟื้น
อ่า
แต่ของพี่บางออนพี่สายันผมว่าโอเคนะประมาณเดือนนึงแล้วมันมันตั้งต้นขนาดเนี้ย
โอเคไหม
สวยงาม เดี๋ยวเราจะแอบไปดูอีกแปลงหนึ่ง อยู่ตรงไหนอะพี่
เดี๋ยวพาไปนู่นทางลูกรังเลย
เดี๋ยวพี่มาวนวนไปเนี่ย
ลูกลังเราลุยอยู่แล้วไป
นู่นเลย มีโฟวิน
ไป
ลุย
เดี๋ยว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ